และคุณพี่ผู้หญิงไปคุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
มันหาไม่เจอ
หาไม่เจอเหรอแต่ปวดปวดกี่จุดชี้จุดปวดหน่อยดิ
หัว
จุดเกิดเหตุหัว
พูดพูดภาษาแปลกๆด้วย
หัวแล้วก็ท้องแน่น
แล้วอะไร ท้อง ผีไต้โหงนะดิ
พูดภาษาแปลกๆด้วย
เออผีไต้โหงพูดภาษาแปลกด้วยใช่ไหม
นั่นมามาแล้วมาแล้ว
เออ เออว่าแล้วเชียวผีไต้โหงนี่แหละ เออ
เปิดเปิดไป
ค่ะ เปิดมา
กระดาษกระดาษ
กระมัง
ผีไต้โหงนั่นแหละ
โอ้
เอาออกไปเลย ไม่ต้องสิงอยู่แล้ว เออ ออกไปเลยออกไปเลย เออออกไปออกไป นี่เอาไปทำบุญให้เขาสักสามร้อยจดไว้นะพี่จดไว้เจ
พี่เอากระดาษให้แฟนด้วย
ชำระหนี้สงฆ์สามร้อยเอาพี่ผู้ชายเอาเอาเอาถังประคองด้วยให้พี่เขาขับพิษออกไป มีผีใต้โหง สิบสองนะสิบสองท่านนะจดไว้ มีพญานาคแปดนะสิง
น่าใส่
แล้วชอบชอบบนแล้วไม่ได้แก้ด้วยนะติดบนด้วยนะเขียนไปเลยเขียนให้ละเอียดเลย เขียนให้ละเอียดเลย นี่โดนทั้งพิษพญานาคเนี่ย
โอ้
เลื้อยไปเลื้อยมาเลยเนี่ยบิดไปบิดมาเลยเนี่ย
ย สร้อยเข้าสร้อยเข้าถัง
เนี่ยเลื้อยเห็นไหมเลื้อยบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยพญานาค ไปทำบุญสักสามร้อยเดี๋ยวผมจะ
ครับ
ปล่อยปลาช่อนสิบหกตัวเขาจะเอาปลาช่อนสิบหกเอาเอาเอาอันนี้ออกโอเค
ปล่อยปล่อย
เขาเข้าแว่นเลย
ปล่อยนอนปล่อยนอนเลยปล่อยนอน
นอนเลยปล่อยเลย ปล่อยนอน สิงก็ท้องป่องเลยเนี่ย
ไม่เฉย ไม่ไปอีกแล้ว อ๋อ ปล่อยไว้
โอ้
พี่พี่ขยับมาทางนี้ก่อนนะปล่อยได้เลยปล่อย
เอาปล่อยให้เลื้อยซะก่อนเอาเลื้อยไป
โอ้
เลื้อยไป เอออยากจะเลื้อยเลื้อยไป
โอ้
เนี่ยเห็นไหมผมเอาหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูแขวนไว้แล้ว สะกดไว้แล้ว
โอ้ย
พี่พี่นั่งก่อน
โอ้
นี่ลูกอมหลวงพ่อปานหลวงปู่ดูก็จะแผ่ให้เบาขึ้นเบาขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะแผ่ให้เบาขึ้นเบาขึ้น เนี่ยป่วยมันปวดเหมือนโรคจะแตกอ่ะเข้าใจไหม
ไปไปหาหมอก็หาไม่เจอครับอาจารย์
เอา คุณหมอเขาจะไปเขาไม่ได้แก้ไสยศาสตร์แก้พวกผีนี่
แกชอบไปทักคนเขาทั่วไง
เออเห็นไหมล่ะ
สิงสิงแล้วไปทัก
เออ เอารีบไปทำบุญนะจดมาให้แล้วนะ
ครับ
นี่เราช่วยฟรีอยู่แล้ว นี่ไปมากี่ที่แล้ว
ไปอย่างนี้ไม่เคยไปไปแต่หาหมออย่างเดียวแต่ก็ไม่หาย
เลยก็มาที่นี่
ครับแล้วก็เลย
แล้วเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกไหมเนี่ยเลื้อยอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ตกใจไหม
ตกใจครับ
เออ
อาจารย์ช่วยเขาหน่อยครับ
ช่วยอยู่แล้วนี่ไงช่วยฟรีไงไม่ต้องห่วงแล้วนะ
ครับ ครับครับ
เออ
ไปหาหมอก็ได้แต่ไม่รู้ช่วยอะไรทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาดูในคลิปเขาก็อยากมา
อืมอืม
ผมก็มาตั้งแต่เช้า
นี่เพิ่งเคยเห็นเมียโดนครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแขวนคอนี่เลื้อยเองเลยนะ ตกใจไหมเนี่ยเรา
ใจครับ
นึกว่าเขาเป็นอะไรเขาแกล้งไหม
ไม่ได้แก่นะเขาเป็น
ไม่ได้แกล้ง แล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าผีสิงเข้าใจไหม แต่ต้องดูว่าผีอะไร เขาเรียกโดนพญานาคใช่ไหม
โอ้ ปวดปวดปวด
นะเนี่ยจะได้รู้ว่าดาบหลวงพ่อกลวยของแท้ไหมเห็นไหม
โอ้ย
เห็นไหม ทุบไปก็จะร้อนเหมือนแบบ ไฟมาลายกันเผาอ่ะเข้าใจไหม เนี่ยจะต้องเคาะให้ออกเข้าใจไหม ปวดไหม ปวดไหมเนี่ย ปวดไหม ออกไปเอาออกไปเลยไม่ต้องสิงเขาแล้ว ออกไปเลย ออกยัง ออกยัง เห็นไหม เออ เอาเดี๋ยวจะใช้วิชา
เขาโดนพญานาคสิงนะคะ
บาทาบำบัดมานี่มานี่กิ้งมากิ้งมา เออเอาขาแตะเฉยๆส่งวิญญาณเห็นไหม นะไม่ต้องไปกระทืบกระทืบอะไรเลยเพียงแต่แตะเฉยๆแตะเฉยๆแตะเบาๆ
ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะสำหรับหัวใจด้วยนะคะ
อุทิศนี่ผมจะรัตนาสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรก
วันนี้เรากลับกันมาที่บ้านแล้วนะคะที่บ้านนี้ ติดตามได้นานนะคะ
เบื้องบนทุกองค์เลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ด้วย แล้วก็บุญกรรมฐานผมเนี่ยใช่ไหมอุทิศให้เขาไปใช่ไหม นี่ให้ไปทำบุญที่ไหนเนี่ย
สามร้อย
ทักทายก่อนนะคะที่มีอัดวิดีโออยู่
วัดไหน
ชำระหนี้สงฆ์
นะคะ
เออนี่ไปทำบุญเอาไปทำวันไหนเนี่ย
บ่าย
ครับพรุ่งนี้ครับ
เอ อ ให้เขาออกมาจากตัวมาข้างนอกก่อน
วันนี้เป็นโดนพญานาคสิงนะคะ
เดี๋ยวถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวเขากลับมาสิงได้นะ พรุ่งนี้รีบไปทำเลยนะนี่เขาออกมาหมดแล้วนี่ เออ เที่ยงแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
พญานาคสิง
ดึกดีจบลุกขึ้น
อย่าเพิ่งมานะคะ
เป็นไงโล่งไหม
เดี๋ยวลงคลิปไปให้ดูนะคะมาติดตามช่องอ้อไว้นะคะ ติดตามช่องนี้นะคะเป็นช่อง ร่ำรวยของทั้งหมดเลยนะ
เอ้าลุกขึ้นเลย เป็นไงโล่งไหม ถูกใจไหม เออ เอา เออเดินดูเดินดูเดินดูเดิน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 ให้สบาย เดินให้สบายเออไม่มีอะไรแล้วสบายแล้ว เออดีแล้ว
ครับ
เออ เออเอ้าแว่นตาไหมแว่นตาแว่นตาอยู่ไหน เอ้าโถ่เอ้ย
ทำไมมองไม่เห็น
พี่เขาบอกเขามองไม่เห็น
นี่นี่ใส่แว่นก่อน
เขาไม่ได้ใส่แว่นนะคะ
เออ เราก็เอ๊ะ ทำไมพี่เขาตาหยีๆลุกขึ้นลุกขึ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่
ตาสว่าง
เอ้าลุกขึ้นพองไหมเอาเอากระจกให้พี่ก็ดูหน่อย
อยากมาพบอาจารย์เนาะ อยากพบดรเอพลังจิตนะคะทักมาได้นะคะ
เออ
ชัดไหม
เอากระจกกระจกกระจกอยู่ไหนอ่ะ
ที่อยู่
อ้าวดูหน้าตาผ่องไหม
บ้านไร่ผี
เอาใครเห็นหน้าตาผ่องบ้างนี่
นะคะ มาได้
เป็นไงถูกใจไหม เออ เอาเอากลับไปเอากลับไป เอาเป็นยังไง ตอนนี้ตัวโล่งยัง
หัวเบายังเลย
ฮะ เบา
เบา
หายปวดยัง ตัวเราโล่งยัง
ลงยังพี่
เอาพูดภาษาอาหรับกับพี่กันนะ เร็ว
ลงยาง
ตัวโล่งหรือยัง
ลงยัง
โล่งแต่
ยังไง
มันเขากับ นี่
ปวดน้อยลงไหม
เบา
บอกเลยค่ะ
ปวดน้อยลง
ปวดน้อยลงไปทำบุญไปทำบุญเดี๋ยวเขาไม่ทำเราไม่ทำตอนนี้ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เราโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าพูด อ่า
แปดสิบ
แปดสิบเหลือแต่ทำบุญนิดหน่อยที่วัดไหนก็ได้
ครับ
ถูกใจไหมชอบไหม รู้ตัวไหมเนี่ยเราไปกิ้งเกิ้งอ่ะเรารู้ตัวไหม
มันปวด
นะรู้เปล่าเมื่อกี้เราไปนอนกิ้งอยู่รู้เปล่า
ไม่รู้แต่มันปวด
รู้แต่ว่ามันปวดมันคุมตัวเองไม่ได้ เข้าใจความเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมเออแต่ตอนนี้เบาลงแล้วนะโอเค อ่ะขออนุญาตเอาเอาสร้อยออกมาก็ได้เนาะมาเออเห็นไหม นี่เรามาแขวนให้ฟรีนะเพื่อเพื่อเพิ่มพุทธคุณเอาหายไวๆนะหายไวๆอันนี้พี่เป็นไร
ผมมีปวดหลังนิดหน่อยครับอาจารย์
คนหลังนี้หน่อยก็ลงยังไง อ่ะมา
แค่ปวด
ที่มีเรื่องสำหรับนะคะ
อ้าวเดี๋ยวดูลงไหม
ท่านใดที่ต้องการที่จะมาที่บ้านไร่ผีนะคะ
กระดูกมันเคลื่อนสามท่อนเสร็จให้ตรงแล้วดูที่เดินไหมดีไหม
ได้เลยนะคะ
ดีอยู่ครับดี
ก้มดู หายไหม
หายแล้วครับหายแล้วครับ
หายแล้วนะโอเค
หายแล้วครับ
อันนี้ไปทำบุญสามร้อยอันนี้ไปทำสัก
พอดีอ้ออัดวิดีโอไว้เครื่องหนึ่ง
สองร้อย
ครับ
วัดไหนก็ได้นะ
ครับ
เจอุทิศให้กับยักษ์ด้วยยักษ์ยักษ์ทำให้ยักษ์ด้วยผู้ชายเพิ่มยักษ์รวมกันอะพูดรวมกันก็ได้
ผู้ชายผู้หญิงคะ ผู้รวมกันหกร้อยนะคะสองคน
เออยักษ์ยักษ์ เออเออรวมกันเท่าไหร่นี่เท่าไหร่เนี่ย
คนละสามร้อย
เฮ้ยอย่างนี้ก็สองร้อยพอแล้ว
เป็นห้าร้อย
วัดไหนก็ได้นะธุระนี่ส่งไป
เดี๋ยวอ้อขอจบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวอ้อดูคลิปเต็มกันนะคะ
นั่นแหละ เอ้าไหนหลวงพ่อกลวยคุ้มครองสมเด็จองค์ปฐมคุ้มครองนะ
ขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะ
เอารวยๆนะเออหายไปนะมีอะไรแล้วเนี่ยเสกให้หมดเกลี้ยงแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
นะ ดี
โอเคถึงดีใช่ไหม
เดี๋ยวนะโชคดีเดินทางปลอดภัย